วันนี้ทำไมหลายๆคนถึงมาคอมเมนต์ผมว่าทำโคกหนองนาไม่มีโอกาสร่ำรวยหรอก เพราะคนที่คอมเมนต์ผมผมเชื่อว่าเขาไม่เคยผ่านประสบการณ์ของการทำธุรกิจ หรือผ่านการใช้ชีวิตที่โลดโผนแบบผมมาก่อน ผมผ่านการล้มลุกคลุกคลาน ผมผ่านจากการเป็นเกษตรกร ผ่านการเป็นข้าราชการ ผ่านการเป็นนักธุรกิจ ผมมองเห็น step ของการทำงาน ผมมองเห็น step ของการก้าวเดิน เพราะฉะนั้นทุกจังหวะของการเดิน เราจะมีการวางแผน แต่หลายๆคนเขาผ่านการแค่ใช้ชีวิตทำแค่การเกษตร อาจจะรับราชการบ้าง อาจจะขายของบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ผ่านชีวิตที่โชกโชนเหมือนกับสิ่งที่ผมเคยผ่านมา ผมนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยความใจเย็น แต่ผมก็มีปลาที่ผมตักลงไปปล่อยในท้องนาทุกวันทุกวัน ท่านผู้ชมก็ลองคิดเอาสิครับ ถ้าตักได้วันละร้อยตัว สิบวันก็เป็นพันตัวแล้วนะครับ ถ้าตักเป็นเดือนๆเนี่ยจะมีปลาสะสมอยู่เท่าไหร่ครับ